สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมสวนผัก มากับจักรยานคู่ใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์สวนผักเจ๊ตุ่ม กำลังนั่งนั่งนั่งเฝ้าสวนผักผักกำลังงามสะออนผักงาม ไม่เคยปลูกผักกับเขาก็ได้ปลูก ก็งามอยู่เด้อพี่น้องปลูกพริกก็ปลูกบ่อย แต่ว่าผักไม่ค่อยได้ปลูกเพิ่งจะปลูกปีนี้แหละ พามาชมสวนผักพี่น้องรดผักเสร็จแล้ว เอากระแป๋งหิ้วรดเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยยังยังทำไม่เสร็จ ไอ้สปริงเกอร์ยังทำไม่เสร็จเราก็เลยใช้ กระแป๋งหิ้วรด รดเสร็จแล้วค่ะผักดูผัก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 ดูผักเจ๊ตุ่มนะครับพี่น้อง ผักงามไหมครับพี่น้อง ผักงามไหม ผัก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  ชมสวนผัก รดน้ำผักแล้วก็ชื่นชมสวนผักกันนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้มันไม่งามเลยเนี่ย ฝั่งนี้พริกไม่งามเลยพี่น้อง เห็นพริกไหม พริกไม่งามเลยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย แต่ฝรั่งโอ้ยฝรั่งลูกดกมากเลย ดกมากเลยฝรั่ง <laughs> เวียนหัวไหม ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ยามเย็นบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พาก็มีสวนผักเนาะ ก็พาชมสวนผักแล้วพี่น้อง ซื้อมะเขือมา ซื้อมะเขือมาสอง สองต้น ไม่ใช่สองถุงสองถุงก็มีประมาณหกต้นปลูกหลุมละสองต้น อันนี้สองต้นนั้นสองต้นสองต้น อันนู้นจะรอดหรือไม่รอดแหละก็ไม่รู้ต้นเล็กๆอ่ะแต่ต้นใหญ่มันรอดอยู่แต่ต้นต้นเล็กไม่รู้มันรอดหรือเปล่า ก็เพิ่งปลูกปลูกได้ประมาณสี่ห้าวันนี้แหละ นี่ค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นผัก ฝั่งนี้พริก ผักกำลังงามน่าดูชมเลยผัก ปลูกต้นหอมด้วย ผักกำลังงามเลยพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นพริกค่ะ สวนพริกของเรา พริกก็กำลังงาม อ้าวลมพัด ใบตองกล้วย ผักปังก็กำลังงาม จะได้ตัดตัดยอดออกให้มันเกิดขึ้นใหม่ไม่ให้ต้องสูงขึ้นไม่ให้สูง ฝรั่งเราก็มีนะคะพี่น้อง ฝรั่งเรามีกะเพราเรามีนะคะพี่น้องกะเพราก็มีค่ะ ลมพัดทั้งวันนะวันนี้ แต่ลมไม่แรงเท่าไหร่ ลมพัดเย็นวีวี ลมพัดวอยๆมาเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้พามาชมสวน บรรยากาศกะเพรา กะเพราค่ะ อันนี้กะเพรา นี่ก็กะเพรา ฝั่งนี้จะเป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่ง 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 พริก พริกเจ๊ตุ่มก็งามอยู่นะ นี่พริก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน อ้าว เราซื้อไอ้นี่มาปลูกอีก ลืมให้ดู เขาเรียกอะไรเนาะ ลืมละ อ๋อ ละมุด ซื้อละมุดมาพี่น้อง ติดลูกแล้วนะ เนี่ย มีลูกแล้ว เกือบล้มใส่แตงโม มีแตงโมลูกหนึ่ง ชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ ยามเย็นหลัง หลังจากที่เรารดผักเสร็จเรียบร้อยก็ถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะ ถ้ามีน้ำทำอะไรก็ได้เนาะพี่น้อง ถ้าไม่มีน้ำทำไมก็ไม่ได้ ผักเราก็เริ่มกำลังงาม ปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว หน้าแล้งปลูกไม่ได้ อากาศร้อน ผักไม่โต ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ จักรยานคู่ชีพ <laughs> ขี่จักรยานมา ขี่จักรยานมาสวน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ บรรยากาศบ้านนาเรา อ่ะ นี่ดู จะให้ดูอีก ปุ๋ยคอกเรา เตรียมมาเยอะแยะ ปุ๋ยคอกเยอะแยะเนี่ย เตรียมมาจะเอามาใส่ผัก ใส่ผลไม้ของเรา เราปลูกผักผลไม้ แล้วก็มีมะม่วง มีฝรั่ง มีละมุด แล้วก็มีอะไรนะ มะกอกน้ำ แล้วก็มีอินทผลัม มีเกือบจะครบทุกอย่างแล้วพี่น้อง มะม่วงก็มีสองสาย สามสายพันธุ์แล้ว ฝรั่งก็ยังเหลืออีกพันหนึ่งยังไม่ ยังไม่ลง ไอ้ลูกแดงๆอ่ะจะลงอยู่ จะลองสักต้นสองต้น ไม่ลองเยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สุขที่สมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ